ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
ช่วงที่แล้วเราได้ชมเรื่องราวของพี่จง พ่อค้าขายแห อดีตหมอลำที่ขอหวนขึ้นเวทีอีกครั้ง วันนี้เขาจะคว้าทุนไปได้อย่างที่หวังหรือไม่
มีหลายคนคงอยากให้คำถามนี้ก่อน เป็นอะไรกับพี่กิติสิงหปัตย์ครับพี่ เป็นอะไรกันไหมครับ
ญาติทั้งพ่อครับ
ญาติทางพ่ออ๋อ
พ่อผมกับพ่อกิติตระกูลเดียวกันครับผม
ครับผมตระกูลเดียวกัน
ใช่ใช่ครับ
โอเคเอาละงานทำงานมาหลายงานแล้วถูกต้องไหม
ใช่ครับ
งานแรกที่เริ่มทำคืออะไร
การแรกที่เริ่มทำ ก็อาชีพหลักคือทำนานะครับ
ทำนา
แล้วก็ ไป สักพักหนึ่งลงมาที่กรุงเทพช่วงนั้นผมลงมาขายก๋วยเตี๋ยวบะหมี่มีลูกลงมาด้วย
อ๋อ
ส่งลูกเรียนด้วยครับบ้านเช่าข้าวซื้อ
เรียนจนจบ
ครับลูกสาวผมนะครับ
นี่ขี้อวดด้วยขี้อวดด้วย
มา ครับผม ลูกผมรับปริญญาผมไม่มีอะไรกลับเลย ผมได้แค่ความรู้ของลูกผมผมก็พอใจแล้วครับ
แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้เราส่งลูกเรียนจบได้ชีวิตก็ระหกระเหินมีช่วงหนึ่งไปเป็นหมอลำ
ใช่ ใช่ครับ
ไปทำตอนแรกเข้าไปทำเป็นตัวอะไรเล่นเป็นตัวอะไร
เป็นตัวประกอบครับในเรื่องคือเขา
มีหน้าที่คือ
เดินตามเพื่อนเดินตามพระเอกเขาเดินตามเขา คือเขาจะไปไหนก็เดินคือไม่มี
คือทักษะที่ฝึก
กรลำยังไม่มีเลยยังไม่ได้เลยครับ
ที่ทักษะ ทั้งหมดบนเวทีคือเราฝึกได้ตั้งแต่4 ขวบแหละคือการเดิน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 ตามเขาไปเรื่อยๆ
<laughs> ครับตามเดินเขาจะไปทำอะไรก็ไปตามเขา
เดินอย่างนั้นอยู่กี่นานกว่าจะขยับบทบาทขึ้นมา
ครับ อยู่ประมาณสักเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
นะครับเดือนหนึ่ง
เดินอยู่1 เดือนพอดีขยับเป็นตัวอะไร
ครับเป็นตัวพระเอกครับ
เฮ้ย
คือ อาจารย์สงวนศักดิ์มองดูแล้ว เอ้ยผมมีแววเอากลอนลำให้ท่องเผื่อ พระเอกคนเดิมเขามีธุระหรือติดงานมาแสดงไม่ได้เผื่อจะมีตัวแทน
เราเป็นสำรองไว้ก่อน
ครับ ครับผม
และแล้ววันนั้นก็มาถึง
ครับ
พระเอกไม่มา
ผมก็จัดเลยครับ
เน่ หลังจากนั้นเราเป็นพระเอกยาวเลยไหม
ใช่ครับยาวเลยครับ
พระเอกเขาไม่กลับมาอีกเลยเหรอ
มาแต่หัวหน้าไม่เอาแล้วครับเขาบอก
ไอ้
ตำแหน่ง ครับ
เป็นพระเอกอยู่กี่นานครับ
อยู่2-3 ปีครับ3 ปี
3 ปีเปลี่ยนไปทำอะไรครับ
ก็กลับมาทำนา
อ๋อ
คือช่วงนั้นอาจารย์สงวนศักดิ์เสียพอดีครับไม่มีคนสานต่อเรื่องหมอลำ
อ๋อ อืม
อาจารย์สงวนศักดิ์ครับ ท่านเสีย
อ๋อ
ก็เลยวงก็เลยยุบครับ
อ๋อคราวนี้พ่อตาก็ได้แท็กเตอร์มาคันหนึ่ง
ใช่ครับ
ให้เราไปขับให้
ใช่ครับ
อ๋อตอนนี้เหลือหนี้รถอยู่เท่าไหร่ครับผม
นี่50,000ครับ
50,000
ครับ
50,000นี่คือโปะหมดเลย
หมดแต่คือต้องการไปลงทุนสินค้าอีกด้วยครับ
อ๋อจะได้มีสต็อกใหญ่ๆเยอะๆวิ่งไปรอบนึงจะได้ไปไกลๆหน่อยเป็นยังไงครับพี่ตั๊กแตนครับเรื่องราว
ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะก็ ชื่นชอบชีวิตของ คุณลุงพี่จงนะคะคือ
พี่จง
ดูเขาสู้ชีวิตแล้วเขาก็ มีความหวัง แล้วก็เขามีความสามารถด้วยเป็นถึงพระเอกหมอลำ
ใช่ เขาเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ไม่อยู่กับที่ใช่ค่ะก็รู้สึกชื่นชอบค่ะแต่ก็อยากเป็นกำลังใจให้ที่จะแบบหมดหนี้เร็วๆ เพราะว่าชีวิตคนเรามันจะเดินไปข้างหน้าได้คือมันจะต้อง อันดับแรกมันต้องมีเป้าหมายที่สำคัญแต่ก็ต้องเคลียร์อะไรที่มันหนักๆหน่วงๆออกจากชีวิตเราก่อน ค่ะ
ขอบคุณมากคร
เป็นกำลังใจัให้นะคะ
บขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คิดถึงเวทีไหมพี่ถามจริงๆ
คิดถึงครับผมรักมากคือการร้องเพลงนี่แหละแต่พักนี้มันก็อย่างที่เห็นนะครับอายุเยอะเกินสู้วัยรุ่นเขาไม่ได้ก็ต้องปล่อยก็ต้องยอมรับครับ
โอ้ย อายุปล่อยมันไปถ้าหัวใจเรายังแก่งพี่ เอาล่ะหนึ่งบทเพลงวันนี้ต่อหน้าคนทั่วทั้งประเทศนั่นคือเพลง
ถูกทิ้งที่พัทยาครับ
ถูกทิ้งที่พัทยานั่งรถบขส.กลับมาก็ได้โอเคครับผมเชิญครับ
ไปอยู่เมืองชน ระวังจะโดนแฟนทิ้ง คำเตือนเพื่อนเคยท้วงติง ก่อนทิ้งงานเดิมจากมา ชวนเจ้าลากรุงเดินทางมุ่งสู่พัทยา เข้างานที่เงินดีกว่า เพื่อวันข้างหน้าเราสอง ไม่ถึงครึ่งเดือน ก็เป็นดังเพื่อนเตือนไว้ แฟนพี่ถูกเงินดึงใจ เลื่อมใสผู้ชายผมทอง เข้าโรงแรมหรูห้องเช่ารังหนู ไม่หวนมามอง ทิ้งคนเคยเป็นแฟนน้องให้นอนมองเพดานทำใจ ค่าเงินพัทยาสูงเกินกว่าค่าความรัก คนที่มีเงินมากสั่งเจ้าให้ลืมรักได้ เงินเดือนเพียงหยิบรอเงินติบอาชีพรับใช้ อย่างพี่ไม่พอเลี้ยงใจ ดึงแฟนไม่อยู่สินา ไปอยู่เมืองชน ระวังจะโดนแฟนทิ้งคำเตือนที่กลายเป็นจริง เจ้าทิ้งพี่ตามเงินตรา หวังมาสร้างตน ต้องเสียคนรักสุดบูชาพี่ขึ้นรถจากพัทยาวันที่เขาพาน้องนั่ง เรือบิน ค่าเงินพัทยาสูงเกินกว่าค่าความรัก คนที่มีเงินมา สั่งเจ้าให้ลืมรักได้ เงินเดือนเพียงหยิบรอเงินติบอาชีพรับใช้ อย่างพี่ไม่พอเลี้ยงใจ ดึงแฟนไม่อยู่สินา ไปอยู่เมืองชน ระวังจะโดนแฟนทิ้งคำเตือนที่กลายเป็นจริง เจ้าทิ้งพี่ตามเงินตรา หวังมาสร้างตน ต้องเสียคนรักสุดบูชาที่ขึ้นรถจากพัทยาวันที่เขาพา น้องนั่ง เรือบิน
พี่จงครับผมเชิญนะครับ เป็นไงครับพี่ตั๊กแตนขา
ดีเลยค่ะโอ้โห พี่จงร้องดีนะคะเนี่ยแล้วเขาจะมีความแบบเป็นมาดแบบของความเป็นพระเอก
ขอบคุณครับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเวลาเขายืนอะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกว่าเออชอบจังเลยสไตล์แบบสไตล์ตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยมันยังคงอยู่กับเขาความเป็นพระเอกหมอลำอะนะ
อืม
ค่ะก็เอาใจช่วยค่ะทั้งคู่เลยค่ะ
ขอบคุณครับเชิญพี่พีครับ
ขอบคุณครับ
พี่จงนี่สู้ชีวิตจริงๆนะครับ
อืม
แล้วก็เห็นความตั้งใจที่แบบรักลูกด้วยนะฮะ แล้วก็พูดมาครั้งสองครั้งทั้งในเทปแล้วก็พูดตรงนี้ด้วยว่ารู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองได้ส่ง ลูกเรียนจบอะไรเงี้ยครับก็ยินดีแล้วก็ดีใจกับน้องด้วยนะครับผมที่มีพ่อที่รักหนูมากๆนะครับ ก็ส่วนเรื่องการร้องเพลงวันนี้ มักเสียงอายนะครับเด้อพี่จง คนบ้านเดียวกันอยู่ขอนแก่นเหมือนกันนะฮะ
ขอบคุณครับ
รู้สึกเหมือนเสือไม่ทิ้งลายนะครับเพราะรายละเอียดหรือความเข้าใจในการร้องเพลงมันมีความเป็นมืออาชีพอยู่ตรงนั้นอยู่นะครับแล้วก็ มันมีท่อนหนักท่อนเบาพี่จงก็ทำได้ดีแต่วันนี้ขาดแค่แรงแค่นั้นเองนะเพราะว่าเหมือนมันดันแรงไม่ค่อยออกในท่อนที่เป็นสูงๆอ่ะแล้วก็พี่จงก็เหมือนประคองตัวเองเพื่อที่ให้มันผ่านไป นะครับก็มีบางคำที่มันเตี้ยบ้างสูงบ้างเพี้ยนบ้างแต่ก็เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ความไพเราะก็ยังคงมีในความเป็นพี่จงอยู่วันนี้นะครับผม
ขอบคุณครับ
ครับเชิญพี่แอนครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่จงทรงยังดีอยู่นะคะ
สวัสดีครับ
พี่จงทรง
confirm
นี่
ดี
<laughs> ทรงยังดีอยู่ค่ะ confirm <laughs> จริงๆ คือจะบอกว่าคือเวลาพี่เขาตั้งแต่เดินออกมาแล้วก้าวแรกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ คือยังหันมามองกันกับครูสลาบอกว่า อันนี้เขาแบบมาแบบทรงพระเอกแบบหล่อเลยแบบมีความแบบมีความเก๋าอยู่ในตัวค่ะ ซึ่งพอได้ฟังตรงนี้แล้วก็เลยรู้ว่าโอ้โหไม่ผิดหวังจริงๆค่ะพี่แล้วก็ที่แอนชอบมากๆคือแอนชอบความรู้สึกที่เวลาคุณพ่อคนหนึ่งมีความภูมิใจในตัวลูกสาวแบบ proud ว่าแบบเอ้ยลูกเราแบบแล้วคุณลูกก็น่ารักด้วยไม่น่าจะทำให้คุณพ่อผิดหวังเลยก็ยินดีด้วยนะคะแล้วส่วนในเรื่องของการร้องเพลงเนี่ยบอกว่าตอนแรกๆอาจจะรู้สึกถึงความแบบตื่นเต้นของพี่นิดนึงแต่พอหลังๆพอพี่ร้องไปแล้วแอนมีความรู้สึกว่าพี่พอเริ่มมั่นใจปุ๊บลีลาท่าทางก็เริ่มออกมามีแบบ มีแบบอย่างเงี้ยนิดๆอะไรอย่างเงี้ยคือมีความเป็นแบบมีความเก๋าอยู่เหมือนยิ่งร้องยิ่งดีแค่เพิ่มแรงกับความมั่นใจบวกความมั่นใจของพี่แล้วใส่ให้เต็มนิดนึงอันว่าจะสมบูรณ์มากกว่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชิญคุณสลาครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ประทับใจพี่จงหลายอย่างมากเลยนะ อย่างแรกก็คือบุคลิกเลย เดินออกมานี่เรารู้เลยว่าภาพแบบนี้เราเคยเห็นตั้งแต่เด็กเลยนะ ผู้บ่าวบ้านเรา คนไหนที่เขารักษาทรงดีๆเขาจะเป็นประมาณพี่จงเลยนะ เขาจะเนียบตลอด
อืม
การเดินการเหินการแต่งกายเสื้อเข้าข้างใน
อ่า
ทรงผมต้องไม่ตก
อ่า เขามีอย่างนี้ก็มีความย่อง
พี่จงมีตรงนั้นให้เราเห็นนะฮะมันก็เลยทำให้ภาพผู้บ่าวในความทรงจำของครูผู้บ่าวบ้านเราในความทรงจำของครูมันกลับมาและที่ชอบมากก็คือ มันสะท้อนความมุ่งมั่นของ คนเป็นพ่อหรือว่าที่มีต่อลูก หัวใจชาวไร่ชาวนาสิ่งหนึ่งที่ฝันมากก็คืออยากให้ลูกรับปริญญา โดยไม่ได้ถามต่อไปว่าเมื่อลูกรับปริญญาแล้วลูกจะเป็นอะไรนะ แต่มันเหมือนว่ามันเป็นเป้าหมายของชีวิตของพ่อแม่เลย เราจะเห็นความต่างระหว่างเครื่องแบบชาวนากับชุดปริญญาของลูก พี่จงพูดคำนี้เหมือนพูดผ่านๆนะแต่ครูรู้สึกสะอึก มันเป็นแบบนี้หลายครอบครัวมาก ก้มหน้าทำนานี่สิ่งที่หวังก็คือวันไหนลูกจะรับปริญญา ถ้าใครได้ดูเทปนี้อยากให้ลูกๆทุกคน กราบหัวใจพ่อแม่เยอะๆ เพราะนี่คือความฝันของเขาเลยนะครับ ส่วนการร้องเพลงนี่ก็สุดยอดของความประทับใจครับ นี่คือลายเซ็นของพระเอก อันนี้พี่จงร้องดีทุกอย่าง อารมณ์เพลงท่าทางการเก็บรายละเอียด ก็คือมืออาชีพ แต่สิ่งที่ขาดก็คือ ครูไม่ได้มองว่าเรื่องแรงอย่างเดียวนะ ครูว่าพี่จงไม่ค่อยได้ร้อง เสียงไม่มาตามนัด เราจะเห็นว่าท่อนหนึ่งท่อนสองมีปัญหามาก ดันยังไงก็ไม่ออก แต่พอผ่านท่อน3ท่อน4แล้ววนมาหลังฮุกเนี่ย ผมว่าร้องดีเลยนะครับ รอเปรียบเทียบครับ
ขอบคุณครับ
มาถึงการป้องกันแชมป์ครั้งแรกของกุ๊กไก่แชมป์หนึ่งสมัยอีลาคีดื้อแห่งศรีสะเกษวันนี้กุ๊กไก่จะรักษาตำแหน่งแชมป์ไว้ได้อีกสมัยหรือไม่มาเอาใจเชียร์เธอกันครับ
เป็นไงลีลาหมอลำเก่าวันนี้
งานดีค่ะ
งานดี <laughs> งานดีงานดีค่ะเอาล่ะเราต้องงานดีสู้เขาให้ได้นะ
ค่ะ
หนึ่งบทเพลงเพื่อไปต่อในฐานะแชมป์นั่นคือเพลง
เขียนฝันไว้ข้างฝาค่ะ
เมื่อกี้เกือบเฟียนขวัญไปแล้วเมื่อกี้เกือบเฟียนขวัญแล้วบังเอิญเลี้ยวกลับมาทานเขียนฝันไว้ข้างฝาค่ะ
เขียนติดฝาห้องไว้ต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัว มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเพื่อน้ำตาเออเข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้ งานแหลกรายได้ที่ใจสหา ไม่ตรงที่เรียนมา ก็ต้องรีบคว้ารอท่าไม่ไหว เช่าห้องโสมสุขนอน เพื่อรทนรายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน หลังคาเรือนรูรั่วข้างหัวเตีย งแม่จังกะยานอีแก่ที่พ่อปันยี่ห้อลบเลือน น้องอ่อนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อนภาพหวังข้างใจย้ำเตือนฝันไม่เยือนแต่คงต้องรอ เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝันสายเลือดความมุ่งมั่นจากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ ยังสวย แม้ เมืองไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอลูกขอทยอยส่งคืน เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝันสายเลือดความมุ่งมั่นจากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ ยังสวย แม้ เมืองไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอ ทยอยส่งคืน ขอบคุณค่ะ
กุ๊กไก่ครับ อาการเป็นยังไงเล่าสิตื่นเต้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมสังเกตขาซ้าย
<laughs>
เราก็นึกว่านับจังหวะเอ๊ะมันไม่ลงจังหวะเลยสักอันวะ มันขารู้ใช่ไหมว่าขาสั่นเมื่อกี้
รู้ค่ะ
อ๋อรู้ขาอย่างนี้นึง เป็นยังไงครับพี่ตะกแตน
ดีค่ะ น่ารักมากเลย แล้วก็มีความรู้สึกว่าชื่นชอบเสียงของกุ๊กไก่เขานะคะเขาเป็นคนที่เสียงมีเสียงใส
อืม อืม
เสียงใสแล้วก็จริงๆแบบเขาเป็นคนที่ร้องเพลงดีมากเลยนะคะ ลูกเอื้อนลูกเสน่ห์เขามีอยู่ในตัวของเขาเองถึงแม้ว่าคำบางคำแบบว่า
อืม
บางคำที่สมควรจะร้องยาวแต่เขาแบบร้องสั้นมันก็อาจจะทำให้แบบบางทีความหมายอาจจะผิดเพี้ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
จริงๆแบบแก้ไขแค่นิดเดียวตรงนี้แค่นั้นเอง แล้วก็ส่วนพลังเขาแบบไม่ต้องพูดถึงเลยแบบพลังเขาดีมาก
อืม
นะคะล้นเหลือพลังล้นเหลือเลยค่ะในส่วนตัวชอบแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่พีครับผม
เวลาเห็นผู้ มาแข่งขันนะครับ นำเพลงนี้มาร้องเราก็จะรู้เลยว่า เข้าใจเพลงไหม ร้องได้ดีหรือไม่ดีเพราะเพลงดีๆเพลงเพราะๆอยู่แล้วเนี่ยมันจะเห็นชัดมากนะครับส่วนวันนี้น้องกุ๊กไก่นำมาร้องเนี่ยมันชัดในเรื่องของเสน่ห์แล้วก็ถือว่าร้องดีร้องเป็นแล้วก็เข้าใจการสื่อสาร แทบจะไม่ต้องทำอะไรกับเสียงตัวเองเลยเพราะว่าเสียงเขามีเสน่ห์อยู่แล้วพอร้องออกมามันก็สื่อสารเองโดยธรรมชาติอย่างเงี้ยครับเราก็จะสัมผัสได้ถึงตรงนั้นส่วนข้อบกพร่องวันนี้น่าจะเป็นเรื่องของความเกรงและตื่นเต้นตรงนั้นมากกว่าที่ทำให้ มันออกมาไม่สุด พอเกรงแล้วออกมาไม่สุดมันก็จะระแวงตัวเองไปหมดดูรีบๆไปหมดเลยตั้งแต่ท่อนแรกมาแล้วนะครับขาดความมั่นใจก็จะตะกุกตะกักนิดนึง พอบรรทัดที่3บรรทัดที่4มาก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นท่อน2ดีขึ้นท่อนฮุกก็ทำได้ดีแต่มันยืดได้อีกยกตัวอย่างเช่นนะครับ น้องอ้อนวอนขอ หนูให้มันมั่นใจพอมั่นใจแล้วมันจะยืดได้โดยที่ดูไม่รีบ เหมือนหนูร้องไปแบบ เอาจังหวะให้แม่นแล้วก็แบบรีบไปอะไรเงี้ยครับ ลองย้อนไปฟังที่ตัวเองร้องแล้วเราก็จะรู้สึกถ้าเปรียบเทียบกับต้นฉบับนะครับแค่นั้นเองที่เหลือมีเสน่ห์อยู่แล้วครับผม
ขอบคุณครับพี่แอนครับเป็นไงครับ
ขอบคุณค่ะ
คือจริงๆเขาเป็นคนที่มีความซื่อดูจากวิธีการพูดดูจากบุคลิกของกุ๊กไก่เองนะคะซึ่งตรงนี้มันก็เป็นเสน่ห์เป็นความน่ารักอยู่แล้วเสียงร้องเนี่ยพอได้ฟังเนี่ยก็รู้สึกว่าประทับใจในเสียงคือเป็นเสียงที่มีเสน่ห์อยู่แล้วล่ะแต่ว่าอาจจะสำหรับเพลงนี้แอนมองว่าด้วยความที่ว่าผู้แต่งก็นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นเพลงที่เป็นเพลงดังด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเวลาร้องมันก็เลยทำให้เราอาจจะรู้สึกว่าเราเกรงเราอะไรขึ้นมาแล้วบวกกับว่าเราต้องรักษาแชมป์อีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยผสมผสานกันเข้าไปมันก็เลยอาจจะ ทำได้ไม่ถึงแบบสุดๆหลายๆคำที่แบบเห็นชัดๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเดียวดายอะไรหลายๆคำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเป็นเพลงที่ฟังบ่อยสมาธิมันก็เลยไม่ค่อยแน่นแล้วแบบร้องไปอันเห็นบางทีเขาก็จะมีเหลือบแบบเหล่มาทางครูว่าแบบเอ๊ะครูฟังฉันอยู่หรือเปล่านะอุ้ยตายแล้วตรงนี้มันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือมันแบบ
มีเช็คอาการ
มันจะมีอาการที่มันกรรมการสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เสียหายทั้งหมดนะมันอาจจะมีแค่นิดๆหน่อยๆดังนั้นก็โดยรวมมันก็จะประมาณนี้ค่ะแต่ว่าก็เป็นคนร้องเพลงเพราะค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญคุณสลาครับ
การแข่งขันคู่นี้โดยส่วนตัวครูประทับใจนะเพราะว่ามันเหมือนเอาคนอีสานสองยุคมาอยู่ในพื้นที่เดียวกันและก็มาประชันกัน ภาษาสมัยเขาเรียกว่าเป็นคนสอง generation ของ gen ส่วนการร้องเพลงวันนี้สูสีมาก เพราะถ้าเอาด้านเทคนิคการเก็บรายละเอียดการร้องเพลงเป็น อยู่ที่พี่จงเลย แต่ถ้าเอาแรงเอาการได้ยินชัดอยู่ที่กุ๊กไก่ รายละเอียดกุ๊กไก่ในแรกของเทคนิคไม่ค่อยดี น้องอ้อนวอนขอแทนน้องอ้อนวอนขอ มันขาดรายละเอียดแต่ก็สื่อสารอารมณ์ด้วยกันทั้งคู่ คนหนึ่งแรง คนหนึ่งใช่เปรียบเทียบกันครับวันนี้ครับ
ขอบคุณครับเชิญพี่จงครับ
ค่ะ
เอาละครับและวันนี้ใครจะได้แชมป์ไปขอเชิญกรรมการตัดสินใจครับ เอาละฮะวันนี้แชมป์ของเราฮะตั้งรับการมาอยู่พี่จงฮะจากขอนแก่น ดูซิว่าแชมป์จะได้ไปต่อหรือไม่หรือจะต้องเปลี่ยนบัลลังก์แชมป์ในวันนี้ลุ้นไป พร้อมๆกันครับ คะแนนแรกขอดูจาก ครูสลาครับ วันนี้ฮะแชมป์ของเรากุ๊กไก่ฮะพบกับชีวิตจริงของแชมป์กับการป้องกันแชมป์ครั้งแรก ดูซิว่าใครจะออกนำก่อนครูสลาคุณวุฒิ มอบคะแนน ให้ผู้ออกนำไปก่อน ได้แก่ กุ๊กไก่ครับผ
ขอบคุณค่ะ
ม แชมป์เก่าออกนำไปก่อนนะคะแนนต่อไป ขอดูจาก พี่พีครับ ถ้าเป็นชื่อของกุ๊กไก่แล้วก็เธอคือแชมป์สมัยที่2ทันทีฮะ แต่ถ้าเป็นชื่อของพี่จงเสมอกัน1-1ฮะ ดูคะแนนสุดท้ายจากพี่แอนซีเรียม จบตรงนี้ หรือต้องถึงมือนางเอก พี่พีเสดิร์ด มอบคะแนนให้แก่ กุ๊กไก่แชมป์2สมัยจ้า ดูได้จากพี่แอนครับกุ๊กไก่ครั
ขอบคุณค่ะ
บ เป็นไงครับคุณสลาครับ
จริงๆเสียดายแทนพี่จงนะครับร้องเพลงดีมากการออกเสียงการสื่อสารสั้นยาวและลูกเล่นในรายละเอียดเก็บได้หมด acting ลีลานี่ จะประมาทหรือเปล่าไม่รู้แต่เราไม่เห็น มันดีหมดแต่ว่าพื้นที่ความเสียหายถ้าเปรียบเทียบกับน้องกุ๊กไก่แล้วมันเยอะกว่า อยากให้พี่จงแบ่งเวลาร้องเพลงบ่อยๆนะครับเรายังได้ เรายังไหวครับสู้ต่อไปครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้ทางรายการมอบเงินทุนกำลังใจให้ 3,000 บาทครับขอบคุณครับมาบอกกับทีมงานได้เลยครับ และตอนนี้ถึงเวลาของแชมป์2สมัยกับวงล้อเงินทุน เย้
เงินทุนในวงล้อจะเริ่มต้นที่ 5,000 ถึง 50,000 บาทสำหรับแชมป์สมัยที่ 1 ถึง 9 แต่ถ้ารักษาแชมป์ได้ถึง 10 สมัย จะมีช่องเงินรางวัล 100,000 บาทเพิ่มเข้ามาให้ได้ลุ้นกัน แต่ถ้าเป็นแชมป์ถึงสมัยที่ 20 นอกจากจะได้เงินทุนสะสมไปในแต่ละรอบแล้ว จะได้รับแจ็คพอตเงินรางวัลที่สะสมคูณ 2 และพิเศษไปกว่านั้น แชมป์ 20 สมัยยังสามารถแข่งขันเพื่อรักษาแชมป์ต่อไปได้ นั่นหมายถึงมีสิทธิ์รับเงินทุนสะสมได้อีกไม่อั้น
จาก 5,000 ถึง 50,000 แชมป์2สมัยไปเท่าไรดี เชิญเลยจ้า นี่ขยับนิ้วนี่โอ้ยใจเย็น ดีดี เอาอีก พอใจยัง ได้ดิได้ดิ
โอ้เอาอีกเหรอ
โอเค วันนี้จะได้เพิ่มไปอีกเท่าไหร่ ตอนนี้มีสะสมอยู่ 5,000 บาทช้าลงแล้ว ดูดิ ดูดิ เฮ้ยอ้อยเลย20,000 ไป 20,000 ไปสอง อาการเป็นยังไงงงๆอยู่ 20,000 บาท ถามจริงดีใจไหม
ดีใจ
เดี๋ยวกระโดดให้ดูหน่อยนะว่าดีใจนะ รับวันนี้สะสมเพิ่มอีก 20,000 บาทจ้า ทุนเดิมอยู่ 5,000 วันนี้รับทุนใหม่อีก 20,000 ทำให้ตอนนี้มีเงินทุนสะสมอยู่ 25,000 บาท และยังมีโอกาสสู้ต่อไปนะฮะส่งแรงใจมาเชียร์แชมป์รวมทั้งนักสู้ทุกคนได้ฮะ6 วันต่อสัปดาห์ครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 6 โมงเย็นทางช่องวัน 31 กับดวลเพลงชิงทุ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
น
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ Oh yeah.
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.